สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเขาก็จะมา ทำละครสั้นเรื่อง เมื่อฉันโดนผู้บ่าวแซวจะเป็นยังไงแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ ไปกันเลย Let's go ไปกันเลยค่ะ แพนด้าวันนี้พ่อกับแม่ฉันไม่อยู่อ่ะ เราไปหาอะไรกินที่นี้กันไหม ที่ไหนล่ะ เอ่อ อะไรนะมินิมาร์ทน่ะ เออ ฉันก็ว่างั้นแหละ พ่อแม่แกให้เงินเท่าไหร่อ่ะ น้ำผึ้ง ว่าไง พ่อแม่แกให้เงิน ทิ้งไว้เท่าไหร่ อ๋อ ประมาณอยู่สามพันน่ะ ไปกี่วันเนี่ย ไปประมาณสามวันให้สามพัน โห เยอะกว่าของฉันอีกอะพ่อกับแม่ฉันไปสี่วัน ให้แค่สี่ร้อยหัวจะปวด เอ้า ก็แม่ฉันบอกว่าฉันกินเยอะนี่นาปะปะปะ หิวแล้วเนี่ย ข้าวเช้ายังไม่ทันได้กินเลย ก็จริงแหละเนาะ คนไม่กินข้าวน่ะ อ้าวหืม ปะปะขึ้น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  ขับดีๆเด้อ อย่าพาซิ่งหลาย เดี๋ยวจะ ตก อันนี้เอา เดี๋ยวรถจิล่มเอา รู้แล้วน่ะ ฉันน่ะเป็นคนขับรถแข่งแล้วก็ไม่เคยขับรถเร็ว อุ๊ย นี่ก็เร็วเลยนะเนี่ย ขับเบาๆเด้อ ขับเบาๆเด้อ คอยกลัว ฮูแล้วว่าพาล่มดอกหน้า ฉันขับแข่งจะตาย แกไม่เชื่อฉันหรอ เชื่อดิ ใครจะไม่เชื่อ เพื่อนรักกันขนาดนี้ แก อุ้ย เกือบ ถ้าเกิดล้อดิบขึ้นมานะ เออ โอ๊ย โอ๊ย ไหนบอกว่าจะไม่พาฉันเจ็บไง ฉันกลัวเป็นแผลเป็นนะเนี่ยแกรู้ไหม แกดูฉันซะก่อน หน้าคว่ำขนาดนี้เนี่ย ฉันต้องเป็นแผลเป็นเอาแน่ๆเลยอะแกไม่เป็นไรหรอกนะไม่ต้องห่วง เดี๋ยวนี้เขามีอ่า เครื่องมือทำมาใหม่แล้ว เครื่องมืออะไรอะ เวลาเป็นแผลเป็นก็ไปรักษาหายได้ อ๋อ อย่างนี้นี่เองตะเลิดมินิมาร์ทแล้ว เออโห อีกรอบฮะ คนขับกระเด็นปิ้วเลย อืม อืม นี่แน่ แกไปชนเขาทำไมล่ะทีเนี้ย เปล่าอะชนเฉยๆ อุ้ยนั่นใครอะอู้ ผู้สาวไปไหนมาครับ ให้พี่ไปส่งไหม เดี๋ยวจะเอาเลขบัญชีแล้วก็โอนความรักไปให้ อยากเป็นแฟนเธอจังเลยอะ ให้พี่ไปส่งเปล่าน้องทำไมน่ารักอย่างนี้เนี่ยคนใส่กระโปรงน่ารักมากเลยอ่ะจีบจีบจะเอาจีบควบไปจีบไง จะเอาจีบคว่ำหรือจีบหงายดีคะพี่ เอาจีบปกหน้าแล้วก็จีบน้องด้วยแหละ หืมพี่ก็นะ นี่แกอย่าไปตอบโต้มันก็ฉันเขินอ่ะพี่เขาหล่อจะตายไปแกไม่คิดว่าพี่เขาหล่อหน่อยหรอ No way สเตนมยานภาษาโบราณเขาเรียกว่านมบูดเลือกของแล้วเด้อเดี๋ยววันนี้ฉันเลี้ยงเอง โอเคจ้ะเพื่อนรัก วันนี้แกน่ารักสุดๆไปเลยอะจุ๊มวจุ๊มว เออ แม่เฮ้ยแกว่าไหม เด็กสาวเมื่อกี้เนี่ยน่ารักชิบเป่งเลยอะฉันก็ว่างั้นแหละจะจีบน้องเขาดีปะวะ ฉันว่านะจีบเลยดีกว่าปะ เออว่ะพวกเราก็หน้าตาดีอยู่แล้วอะต้องจีบแล้วปะน้องเขาอาจจะชอบเราก็ได้ ใช่ใช่ใช่ ถ้างั้นก็ขอถ้าเกิดจีบไม่ได้ก็แซวสักหน่อยไม่เป็นไรหรอกเนาะใช่เพราะว่าบ้านพวกเรารวยอยู่แล้วนี่เนาะใช่ไหมใช่ เออ นี่พวกนายไม่คิดที่จะคุยกับฉันเลยเหรอ ก็วันนี้นายแต่งตัวบ้าๆบอๆอะไรก็ไม่รู้อยู่คนเดียวฮะไม่แต่งตัวตามฉันหล่อจะตายไปเทรนนายมันตกยุคไปแล้ว ฉันก็เลยไม่อยากคุยกับนายนี่แหละ อ้าวนี่คือสรุปฉันผิดใช่นายผิด สองชั่วโมงผ่านไป นี่แกได้ของยังเนี่ยได้แล้วได้แล้วโอ้โหเต็มตะกร้าเลยนะเนี่ย แหมก็วันนี้แกเลี้ยงต้องจัดซะหน่อยละปะ ทั้งหมดหนึ่งพันบาทค่ะหนึ่งพันถ้วนใช่ไหมคะ ใช่ค่ะหนึ่งพันถ้วนนี่ค่ะพี่ไม่ต้องทอนนะคะเอ้าน้องก็ให้มาหนึ่งพันครบนี่จะทอนทำไมคะ เออว่ะจริงด้วยลืม แกก็กระไดเนาะ วู้ จะกลับแล้วเหรอครับน้องแหมให้พี่ไปส่งด้วยป้าเดี๋ยวพี่เดินไปส่งเอาไหม ไม่เป็นไรค่ะพี่แหมคนนี้น่ารักจังเลยอ่ะคนใส่หมวกน่ารักมากเลยอ่ะจีบได้ปะเนี่ย หรือว่าไม่ให้จีบแม่หึงหรือเปล่า แม่หวงหรือเปล่าวะ เปล่าค่ะพี่ แหมคนสวยไปด้วยดีครับไปส่งพี่หน่อยดีครับ เดี๋ยวไปส่งพี่ที่บ้านด้วยดีขอขึ้นด้วยดีครับน้องสาวอย่าซิ่งหลายนะครับเดี๋ยวล้ม ได้ค่ะพี่เดี๋ยวหนูจะพาพี่ไปส่งที่สวรรค์เองนะคะว้าวสมน้ำหน้าอยากแซวดีนะเป็นไงล่ะฮะได้โดนห่มผ้าชมพูเลยดิสิ ต่อไปนะก็จะกลายเป็นห่มผ้าขาวแล้วมั้ง ไปกันเถอะแก หุยแกก็แรงไป ไม่แรงหรอกแค่นี้ไม่ถึงตุยเย่สักหน่อยนี่เขาเรียกว่าตุยแล้วล่ะแกทำลูกเขาเนี่ย เอาแล้วไงอ่ะมาแซวเอง เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ สนุกกันหรือเปล่า ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บมั่วบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย ฮะ อยากแซวดีนักใช่ไหม นี่แน่ลงไปนอนกับพื้นเลย สงสัยจะไม่ได้ตื่นขึ้นมาแซวฉันอีกละมั้ง